กราบสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมตอนเย็นวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผมวันนี้เรามาดูสูตรร้อยบนสูตรใหม่ซึ่งจับชนสองสูตรนะครับสองสูตร <laughs> สองสูตรนะครับวันนี้ผมใช้สูตรใหม่มาให้ลองพิจารณานะครับเพราะว่างวดก่อนนั้นสูตรนี้มันหลุดไปตัวหนึ่งเนี่ยสูตรหนึ่งนะสูตรนี้เข้าสูตรนี้หลุดนะครับ แต่สูตรเก่าอ่ะมันมาชนแค่1ตัวเดียวนะครับ1ตัวเดียวถ้าใครชอบคิดว่ามาก็ ลองเอาไปจับได้แต่อันนี้เป็นสูตรน้องใหม่ซึ่งผมทำขึ้นมาเพื่อสำรอง เผื่อสูตรนี้เขาหลุดนะครับเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดแล้วก็ก่อนนั้นจับชนแล้วไม่มานะครับชนแล้วไม่มา2งวดติดแล้วนะครับ ก็เลยลองทำสูตรนี้ขึ้นมาประกบจะเป็นสูตรคล้ายๆสูตรคู่คี่ด้วยนะมันได้เลขคู่ก็คือมาคู่ได้เลขคี่ก็มาคี่ เห็นแล้วมันมาดีนะครับชนกัน 8-9 งวดแล้วมานะครับก็ลองดูนะครับมันชนแล้วมาจริงหรือเปล่านะครับลองพิจารณาดูงวดนี้มันจะมีชนที่1หรือเปล่าเหมือนสูตรนี้หรือเปล่านะครับนะลองพิจารณาดูเผื่อใครชอบตัวนี้แล้วก็ไปจับลอตเตอรี่กันนะครับสำหรับเย็นนี้ก็ยังทันนะครับ มาดูกัน ภาพเสียงชัดเจนนะ ร้อยบนสูตรใหม่จากสูตรนี้นะครับลองดูนะเมื่อ ตอนบ่ายผมก็ลงคลิป ช่วงสายๆนะ คลิปหน่วยล่างไว้ให้แล้วนะใครจับลอตเตอรี่ก็ไปเลือกเอาได้นะผม ลงให้เรียบร้อยสำหรับล่างนะครับ มาดูสูตรนี้ว่าได้ยังไงนะครับสูตรนี้ผมใช้ตำแหน่งนี้นะก็ง่ายเหมือนเดิมนะครับสำหรับ2สูตรน้องใหม่เนี่ย นี่เลย นะครับ นี่ ตรงนี้ ดีพรเทวาสวัสดียามเย็นค่ะแอดรานนะครับผมสวัสดีครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ผมตัดมาให้ดูแค่4งวดนะครับย้อนหลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ มันเข้ายาวกว่านี้อีกชนแล้วมานะครับสำหรับร้อยบนชนแล้วมาสูตรแรกนะครับผมใช้ตรงนี้นะ มันก็จะ ต่างจากสูตรนี้นะสูตรที่ชนแล้วมาสูตรเก่านั้นมันไม่มา2งวดติดแล้วนะคือชนแล้วไม่มา <laughs> จากชนแล้วมากลายเป็นชนไม่มาในรอบนี้ชน1มันใช้ตำแหน่งคนละ ตำแหน่งกันนะครับตรงนี้ผมใช้ นี่แสนบวกพันนะครับจะได้สูตรแรกนะครับ1 8 7 2 2 1แสนบวกพันก็คือ1บวก7นะครับ ก็ได้ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมจะ รันไป6ตัวนะตรงนี้นะครับ1บวก7ได้8 8 9 0 1 2นะครับ แล้วก็3นะครับอาจจะเยอะแต่เอามาชนแล้วมันจะเหลือน้อยลงนะครับเพราะว่าผมใช้สูตรที่2มาชน สูตรที่2มาชนใช้ตรงตำแหน่งนี้นะครับก็คือ หลักพันบวกด้วยหน่วยบน7บวก1ได้อะไรนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ ได้8นะครับ ทีนี้อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะมาดูตรงนี้ นะมันจะบวกค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนนิดนึง <laughs> บวกซับซ้อนนิดนึงนะมันไม่รันเหมือนอันนี้มันจะง่าย8 9 0ถึง2 3ก็รันไป6ตัวนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้พันบวกหน่วยแล้วก็ได้อะไรก็คือตัวแรกแล้วก็ผมจะบวก6คงที่นะครับ นะผมดูประกอบไปด้วยเดี๋ยวผมบวกผิด8บวก6เป็น14นะครับ14ก็ใส่4นะครับแล้วก็บวกอีก6แต้ม นะ เนี่ย14เป็น20แล้วก็ได้0อ่ะ20บวกอีก6แต้มนะครับ เป็น26นะครับตรงนี้ นี่มันจะบวกทีละ6นะครับนะ บวกทีละ6นะตรงนี้จะยากนิดหนึ่ง นี่นะครับมันจะได้8406นะครับ ทีนี้ก็จับมาชนกันนะครับ2สูตรชนกันที่ตัวไหนนะมันจะชนกันน้อยนะ นี่ ตัวแรกเลยคือ8 4มีชนไหมไม่มี0มีชนไหม0มี6มีชนไหมไม่มีนะครับชนกัน2ตัวจากสูตรแรก6ตัวสูตรที่2 4ตัวมันชนกันแค่2ตัวนะครับก็คือบอกแล้วตัวเลขเยอะแต่เมื่อจับมาชนแล้วมันจะชนกันน้อยมากเลยนะครับ ก็จะได้8กับ0ไปอยู่ที่หลักร้อยนะครับอ่ะมาดูงวดล่าสุดงวดถัดมานะครับไม่ใช่ล่าสุดนะครับออกไปที่อะไร6 6 9 8 4 3หลักร้อยคือ8มาไหมมานะครับตัวชน2ตัว ก็เวลาจับเลือกลอตเตอรี่ก็เลือก2ตัวนี้เป็นหลักนะครับ8กับ0ก็มาที่ อ่ะ ถ้ามันไปชนกับดับ3ตัวที่ผมให้ไปนะมันชนตัวไหน ตัดตัวนั้นออกมันจะเหลือเด่นแค่ตัวเดียวนะสูตรนี้มันก็น่ามองนะครับนี่8อันนี้ก็8นะครับ โอเคไหม มาแบบนี้นะครับ เยอะแต่ชนแล้วมามีน้อยนะครับไอซ์อัมเมอร์บอกดับบนล่างผมได้1กับ9ครับ ดีครับอาจารย์คุณไอคุณบางมีสวัสดีอาจารย์ ยามแรงเอ้ยร้อยผมมี47903นะครับอ่ะลองดูว่ามีตัวไหนบ้างจากสูตรนี้นะครับ นะลองดูนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับ มาดูกันต่อนะครับงวดถัดมา669 843นะครับนี่ แสนบวกพัน นะครับ แสนบวกพัน6บวก9เป็น15นะครับ5 6 7 8 9แล้วก็0นะครับ5 6 7 8 9 0อ่ะสูตรที่2 4ตัวนี่พันบวกหน่วย9 10 11 12นะครับ ใส่2บวกอีก6ได้8นะครับใช่ไหม บวกอีก6นะครับ <coughs> 8 6 14อ่ะ6บวก4เป็น10ก็0นะครับ2 8 4 0นะ นะบวกไม่ผิดนะครับนะ บวกทีละ6นะครับ นี่ ทีนี้มาดูตัวชน ส้นตัวใดนี่ <laughs> ส้นจากโตนะครับโตแรกนะครับ2บอมีนะครับ2นี่บอมี8ชนไหมชนนะครับ8 4ชนไหมไม่ชน0ชนไหมอุ้ยชนตัวเดิมนะครับ8กับ0นะครับ2ตัวนะครับ งวดถัดมาออกไปที่0 9 7 8 6 3มาที่เลข8นะครับ8มานะครับนี่ ไปกันต่อนะครับ0 9 7 8 6 3 0บวก7 7 8 9 0 1 2นะครับแล้วก็ พันบวกหน่วย7 8 9 0 0บวก6ได้6 6 2 12 6บวก2ได้8นะครับนี่0 6 2 8นะครับ อ่ะทีนี้ก็ มาดูตัวชน0นะครับเฮ้ยทำไมต้องชอบชน0เนี่ย6ไม่มี2มี8มีนะครับ0 2 8นะครับ0 2 8ชนกัน3ตัวนะครับ นะ0 2 8อ่ะงวดถัดมานะครับหลักร้อยออกอะไร209นะครับหลักร้อยคือเลข2นะครับก็มาตัวชนนะ นี่ดูตัวชนนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ730 209นะครับ7บวก0เนาะแสนบวกพันนะครับได้7 8 9 0 1 2นะครับแล้วก็สูตรที่2 0บวก9นะครับ ได้9บวก6เป็น15 15บวกอีก6ได้11 1อ่ะ6บวก1นี่7นะครับ 1บวก6ได้7อ้าว5 9 5 1 7นะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับบวก6บวก6บวก6นะครับ มาดูตัวชน ชนที่ตัวแรกเลยนะครับ9มีไหม9มีนะครับ5ไม่มี1มีนะครับ7มีนะครับ9 1 7นะครับมาดูงวดล่าสุดนะครับ ผลรัฐบาลไทยของเราออกไปที่807779นะครับตัวที่ชน ก็คือเลข7นะครับ มานะครับเลข7 7ก่อนหน้านั้น2 2อ่ะ9 1 7อุ้ย9นี้มาหน่วยด้วยนะครับแถมด้วยเลยทั้งหน่วยทั้ง10 7มานะครับอ่ะมาดูงวดนี้นะครับ ไปต่อสำหรับงวดนี้นะครับ คุณแบนนี่สวัสดียามแลงครับท่านอาจารย์รานนะครับคุณแบนนี่ก็มานะครับโอเคนะครับทักทาย ตอนเย็นนะครับอ้าว807779นะครับ แสนบวกพัน8บวก7นะครับ ไป5นะตัวแรก 5 6 7 8 9แล้วก็0นะครับ5 6 7 8 9 0สูตรที่2นี่พันบวกหน่วยนะครับ7บวก9นะครับเป็น16นะ6ตัวแรกแล้วก็บวกอีก6เป็น12 6บวก2ได้8 8บวก6เป็น14นี่6 2 8 4นะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ ชนกันที่ตัวไหนตัวแรกเลยนะครับ6 2มีไหมไม่มี8มีไหมมีนะครับ4มีไหมไม่มีนะครับงวดนี้ชนกันที่6กับ8นะครับ ร้อยบนงวดนี้ชนจากสูตรนี้นะครับชนแล้วมานะ มันก็จะไม่ เหมือนกับสูตรนี้นะครับที่ชน1แต่สูตรนี้มันหลุดมา2งวดแต่สูตรนี้มันเดินมานะครับยังไม่สะดุดนะจะเลือกสูตรไหน <laughs> จะเลือกสูตรที่หลุด แล้วงวดนี้ชน1หรือจะเลือก สูตรนี้ ที่เดินดียังไม่หลุด ให้เลือกเอา ถ้าใครชอบ1จัด1จากสูตรนี้หลุดมา2งวดติดสำหรับชนแล้วมา100นะครับ ก็เลยลองทำสูตรใหม่ขึ้นมาได้สูตรนี้ขึ้นมาเป็นตัวตัดสิน <laughs> 6 กับ 8 นะครับชน2ตัวร้อยบนงวดนี้1กุมภา68นะครับจากสูตรนี้ชนกันที่ 6 กับ 8 นะครับ เน้น 2 ตัวนี้ 6 กับ 8 นะ โอเคไหม 6xx 8xx นะครับ จะเป็น 6 อะไร 8 อะไร หาลอตเตอรี่จับด่วนนะครับนะ ถ้ามา ชนกันที่ 6 กับ 8 รอบนี้นะครับ หลักร้อยบนน่าจะเป็นเลขคู่นะ สูตรนี้ที่ผมทำ ผมอยากแนะนำอีกนิดนึงก็คือ สูตรนี้ ได้อะไรนะครับ พันบวกหน่วยได้อะไร ถ้าเป็นเลขคู่มันมักจะมาคู่นะครับ ถ้าเป็นเลขคี่นี้ก็จะไปคี่อย่างตรงนี้นะครับ7บวก1ได้8ได้8ก็ต้องเป็นเลขคู่นะครับ มา8 4 3 9บวก3ได้12เลขคู่งวดถัดมาจะต้องเป็นเลขคู่ออกอะไร6นะครับ7บวก3ได้0ก็คือเลขคู่งวดถัดมาจะต้องเป็นเลขคู่ออก2นะครับ3 0บวก9ได้9จะต้องเป็นเลขคี่งวดถัดมาหลักร้อยจะต้องเป็นเลขคี่ออก7ตัวชนนะครับงวดนี้7บวก9เป็น16เพราะฉะนั้นผมว่าสูตรนี้น่ามองนะครับรอบนี้หลักร้อยบน น่าจะอยู่ที่เลขคู่ นะครับหลักร้อยบนถ้าสูตรนี้ผมไม่หลุดนะครับ ร้อยบนเน้นคู่ ให้เน้นเลขคู่นะครับ ใครได้เลขคี่ต้องขออภัยนะครับรอบนี้ผม มองดูสูตรนี้น่ามองมากเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะสวนทางกับ1ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันมี2กับ4มาติดด้วยนะแต่มันไม่ชนนะ2กับ4เห็นไหมจากสูตรนี้2กับ4มีอยู่นะเนี่ย2 4อันนี้สูตรนี้มี8ตัวหนึ่งนะมี8แต่มันไม่ชนมี2 4มี8ติดมาอยู่นะครับก็ถ้าเป็นสูตรนี้มานะมันก็จะเป็นเลข8จากตรงนี้แต่ถ้า2กับ4มามันไม่ชน นะใครจะเลือกเอาจากสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดนะครับ เน้นเลขคู่นะครับสำหรับ หลักร้อยงวดนี้นะผมให้เน้นเลขคู่ ก็คือ ถ้าเลือกหมดเลย6 2 8 4นะครับ6 2 8 4แต่ถ้าเลือกตัวที่ผมชนให้2สูตรชนแล้วมานะครับชนกันแค่2ตัวนะครับก็คือ เน้นเลขคู่ครับหลักร้อยจะต้องเป็นเลขคู่ครับรอบนี้ถ้าสูตรผมไม่หลุด ขอย้ำว่าเลขคู่นะครับ ขอดู พรุ่งนี้ไลน์ลาวน่าจะไลน์นะครับพรุ่งนี้นะครับ เลขคู่นะครับสำหรับร้อยบนรอบนี้ ผมจัดให้ นะทีนี้มาดูดับร้อยนะครับ มาดูดับร้อย ดับร้อยบน9ตัวแรกเลย9ตัวที่2 9 <laughs> เห็นแบบเอื้อยปูแวบมาเอื้อยปูเป็นยังไงหลักร้อย <laughs> ดับร้อย9ดับร้อยตัวที่2เลข9ชนกัน2สูตรนะครับสำหรับ9ดับตัวต่อมาคือเลข6ดับสายแข็ง2สูตรชน ดับสายแข็ง2สูตร9กับ6ซึ่งสูตรนี้เดินยาวมากสำหรับการดับนะครับก็คือ9กับ6ผมถึงขีดเส้นใต้ว่าเน้นดับ9เน้นดับ6ซึ่ง9ตัวนี้ก็ไปชนกับสูตรตัวสายแข็งเหมือนกันว่า9น่าจะดับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ6น่าจะดับนะครับ6น่าจะดับ ที่ ตรงนี้9กับ6 6เมื่อมันไปชนกับ สูตรดับพอดีเน้นนะครับชน6กับ8เด่นใครจะเลือกดับถ้าคิดว่าดับอยู่6น่าจะไม่มาเพราะฉะนั้นผมจะเน้นไปที่เลขตัวเดียวก็คือรอบนี้นะครับ เน้นชุดนี้นะครับ ว่าดับร้อยผมไปชนที่9นะ ชนที่6นะครับ ดับร้อยผมชนที่6นะสังเกตไหมดับร้อยผมให้ไปแล้ว3ตัว9 9 6รอบนี้9ชนกัน2สูตรแล้วก็6สูตรหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่เลข8นะครับรอบนี้ตัวเดียวแคนๆไปจับลอตเตอรี่ใครชอบ นะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยเลือกเลยนะครับมีเลข8เลขคู่ นะครับ เน้นตัวนี้ครับ หลักร้อยฟัน ผมเน้นให้ที่เลข8หลักร้อยนะครับ เน้นตัวนี้นะครับก็ น่าจะเป็นเลข 8x 8xx 8xx กับ 6xx ผมให้ 8xx ก็แล้วกัน นะครับเน้นที่8ตัวนี้ติดดับนะครับ ถ้าดับเอาอยู่นะครับ6จะไม่มานะครับ นะ ติดดับ นะครับติดดับเลข6นะครับเหลือตัวเดียวนะครับเน้นเลขคู่เน้นเลข8นะครับสำหรับหลักร้อยงวดนี้ ผมได้บทสรุปไปที่น่าจะเป็น8เพราะว่า1แล้วมองดูแล้วมันหลุดมา2งวดแล้วไง ชนแล้วไม่มา2งวดติด พอทำสูตรนี้ขึ้นมาแล้วมันได้เลขคู่นะก็คือ6 2 8 4เนี่ยไม่ต้องเป็นสูตรนี้ผมยืนเลยผมเน้นเลย ผมว่าน่าจะเป็นเลขคู่ชนแล้วมา 80 80 028 917 6 กับ 8 นะครับ รอบนี้ก็เน้นที่ 8 นะครับนะ 6 ติดดับ อ่ะ หลักร้อย วันนี้ร้อยลาว เกินหน่อยครับ <laughs> ร้อยลาว108ชนเอื้อย 78ชนมา <laughs> ชนกันนะครับ108และ10บนล่ะ10บนล่ะ108 10บน8 10บนชนตัวเดียวหลักร้อยชน68 10บนชนตัวเดียวนะครับเลข8จากสูตรนี้นะครับ เลข8นะครับ10บนก็คือ8หลักหน่วย692เพราะฉะนั้น3ตัวบนรอบนี้นะครับผม จัดให้เลย นะ3ตัวบน นะถ้า8ผมมา ไม่ได้จับให้หมดนะถ้าใครคิดว่าชอบ9 9 6 9 9 9 2นะครับ แต่ผมจะเน้นที่8จากตรงชนนี่แหละ3ตัวบนนะครับผมจัดให้เนี่ย8 6 8 9 8 2ก็ เอาหลักร้อยไปใส่ก็คือเน้นที่8นะครับก็จะเป็น8 8 6 8 8 9สังเกตดูวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ตัวเลข ถ้าไม่เบิ้ลก็หาม นะครับ วันเสาร์ถ้าไม่เบิ้ลก็หาม ใครดูสถิติวันเสาร์หรือเปล่าช่วงหลังมานะครับ3ตัวบนเน้นนะครับไปจับลอตเตอรี่เอานะครับ3ตัวบน ชอบก็ลองไปจัดเอานะครับ ตามชุดนี้นะครับ8 8 6 8 8 9 8 8 2ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่เอานะครับสรุปจากสูตร หลักร้อย8หลักสิบ8 <laughs> หลักหน่วย มี3ชุด หลักสิบได้8 8 8 6 8 8 9 8 8 2นี่บนรอบนี้ผมสรุปให้เร็วนะ3ชุด นี้เอาไป เน้นเอาไป จับได้เลยถ้าตัวรองมา9 6 9 9 9 2นี่6 9นี่ใครชอบก็ จะไปจับตัวนี้ตรงๆเน้นตรงๆไว้ก่อน นะครับแล้วก็ลองตัวกลับก็ไม่ว่ากันนะเอาหลักร้อยไปใส่8 9 6 8 9 9 8 9 2 8 6 9 8 7 9ตัวเดิมนะ <laughs> 108ชนได้78 18หน่วย9นั่นไม่รอราวที่3เลยครับสรุป3ตัวไม่รอครับรอบนี้ก็ใครชอบ ชุดไหนเดี๋ยวลาวมาอีกทีเขาเน้นตัวไหนมาก็อาจจะมีเสริมนิดหน่อยนะครับเพราะว่า นะเผื่อใครอยาก ได้หลักร้อยที่มัน คิดว่าน่าจะ ผมว่า รอบนี้ผมมั่นใจนะผมคิดว่า มันสวยอ่ะ มันชนนะผมจับชนหลายสูตรนะไม่ได้ชนแค่สูตรเดียวนะครับปกติเอา2สูตรรอบนี้มา ดูจากสถิติการเดินแล้วน่ามองมากแล้วโดยเฉพาะหลัก10ชนตัวเดียวที่เลข8ด้วย หลักหน่วยผมมีชนตัวหนึ่งแต่ยังไม่ลงให้ชนตัวหนึ่งเอา3ตัวไป หลักหน่วยมันมีชนอยู่ตัวหนึ่ง ระหว่าง6 8 6 9 2อ่ะ <laughs> เอา3ชุดนี้ไปก่อนกันแล้วกันนี่ก็น้อยแล้วนะ3ชุดเนี่ย นะไม่ต้องเอาสรุปตัวเดียวละสรุปตัวเดียวเอาไปไว้ใกล้ๆวันออกก็แล้วกันนะครับผมเน้นให้ตัวหนึ่ง มันชนตัวเดียวหลักหน่วยบนที่ผมทำขึ้นมาใหม่แล้วมันชนนะ มันชนแค่ตัวเดียวด้วยรอบนี้ก็3ชุดนี้ เอาไปพิจารณาดูจับลอตเตอรี่ได้อย่างละใบไปก่อนเลย886 889 882แล้วก็ไปเอาข้างหน้าเอาสังเกตวันเสาร์นะครับวันเสาร์เลขเบิ้ลหามมาบ่อยมากเบิ้ลหน้า หาม เบิ้ลหามมาบ่อยมาก ไม่แน่อาจจะเบิ้ลร้อยหามร้อยอะไรเนี่ยเบิ้ล100กับ10มีสิทธิ์นะครับผมดูจากสถิติแล้วมันมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ เบิ้ลนะครับเบิ้ลหน้านี่แหละ นะครับ ไม่ใช่เบิ้ลปทุมราชนะครับ <laughs> ไม่รอลาวไม่รอหน่วย9นะเอื้อยพวกนั้นมาคือกันนะว่า18 78เลขคู่เอื้อยรอบนี้หลักร้อยเลขคู่ หลักร้อยเลขคู่ นะครับ หลักร้อยน่าจะเลขคู่ครับ ไหนสูตรหลักร้อย หลักร้อยเน้นสูตรนี้ได้คู่ครับนี่ ตัวแรกบวกได้เลขอะไรต่อมาจะต้องเป็นเลขต้องเป็นเลขถ้าได้คู่ก็นี่ คู่คู่นี่ได้เลขคี่ก็มานี่คี่เลข7รอบนี้ได้คู่นะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นก็6 2 8 4อ่ะชนที่6กับ8ลุ้นตัวชนมานะครับชน2 6กับ8ติดดับ6เหลือ8ตัวเดียวนะครับเนี่ยไป ลอตเตอรี่อยู่ไหนนะครับ ผมก็จะ ลองขี่รถไปหาก่อน <laughs> 886 889นี่882นี่แหละผมได้ชุดเดียวนะรอบนี้ผมเน้นชุดเดียวมันมีเดี๋ยวตอน วัดใจเม็ดเดียว รอบนี้ผมมีวัดใจเม็ดเดียวให้นะครับ ปกติเมื่อก่อนมีแล้วระยะหลังมาไม่ได้วัดใจเลยนะครับ โอเค ก็ตามนี้สำหรับ หลักร้อยชุดสรุปนะครับสรุปร้อยก็เน้นไปที่8นะครับรอบนี้ หลักร้อยผมเน้น8ตามนี้ครับก็หลัก10ก็ชนที่8ตัวเดียวก็เน้น8นะครับ หลักหน่วย692สูตรใหม่ทำขึ้นมามีชนอยู่ตัวหนึ่ง ระหว่าง692 <laughs> มีชนอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้จะมาหรือเปล่าว่ารอบนี้ผมจับชนหลายสูตรนะล่างก็จับชน ล่างก็จับชนเหมือนกัน พรุ่งนี้ลาวก็จะมาแผนไหนเนาะ <laughs> พี่น้องสองงวดติดจะเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลหน้าหรือหลังขอทุน ลาวช่วงนี้มันออกแปลกๆมากเลยนะตามยากเลยนะลาวพัฒนาเนี่ยออกเลข32ไม่เคยมาไม่มานานเลยนะ32 23เนี่ย <laughs> 3205นะ ลาวเดี๋ยวคืนนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะอาจน่าจะไลฟ์สดพรุ่งนี้เช้าให้ นะครับ ถ้าไม่ไลฟ์อาจจะเป็นคลิปแห้งไปก่อนกันแล้ว ลาวนะครับ <coughs> โอเคสำหรับ หลักร้อยชุดสรุปนะครับผมฝาก3ตัวไม่ให้พิจารณาเอื้อได้แต้มไหนแต้ม5ทั้งบนล่างอีกเลขลาวคนว่าแต้ม5ทั้งบนล่างอีกละ แต้ม5บ่เอื้อย2โตบ่ <laughs> แต้ม5ทั้งบนล่าง แต้ม2โตบ่ มาสิมาอันใดละบัดนี้ คิดยากน้ำลาวเลยบัดนี้ <laughs> อันนี้ชุดเต็มนะก็ไปจับ ชุดเต็ม2ตัวบนนะ96 99 92 69 79ตัดตัวที่ไม่ชนออกนะมันก็จะเหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ถ้าชอบ8 96 8 99 8 92 8 69 8 79ก็ จัดไปนะครับนะก็ตามนี้นะครับถ้าชอบเนี่ย2ตัว นะแต่บทสรุปมันได้ที่8ก็เน้น8นะร้อยเน้นเลขคู่นะครับรอบนี้8ตัวเดียวแข็งๆนะครับ นะตามนี้รอบนี้มีสิทธิ์หาม มีสิทธิ์เบิ้ลนะเบิ้ลหน้า ที่หลอก3205แต้ม5แมน หาบนล่าง <laughs> หาบนล่างหมดแต้มเวลาเดิม 7 โมงเช้าแต่ผมมีเด่น บน ล่าง570โอเคนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็ไลฟ์สดครึ่งชั่วโมงพอนะครับนะสำหรับการ วิเคราะห์ หลักร้อยให้นะครับพิจารณานะครับหลักร้อย ก็ใครชอบเลือกล็อตได้ครับลอตเตอรี่ตามนี้นะครับรอบนี้ เลข เบิ้ลหน้าครับ <laughs> เลขเบิ้ลหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ